สบายดีพี่น้องสบายดี พ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย คลิปที่สอง เสียงคนมื้อนี้มาหาเห็ดพี่น้อง มาพ้อแล้วเห็ดปวกก็ได้ โอ้โหมันสิหลายบ่ ตอนนี้ก็เห็นแต่สองดอกพี่น้องเอ้ย เสียงคนแซวๆอยู่ขึ้นโคกนะ สามดอกหากระพ่นนี่เนาะ หากระปลอเนี่ยนี่ โอ้หลายดอกเลยพี่น้องเอ้ย บ่นี้เราเคยเก็บบ่นี่นะ เราเคยเก็บมันพี่น้องเอ้ย ก็อ๋อมันหลายดอกอยู่เลย หลายหลายหลายพี่น้องหลายอยู่หลายอยู่ เบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต มีแต่ดอกงามๆเลย พอมันออกทุกปีนี่นะ มื้อนี้ก็เลยจื้อพี่น้องปีนี้จื้อเลยก็เลยมา เบิ่งนำกันพี่น้องจะได้หลายหั้นใด ว่าหมู่นี้มันสิมีหลายหั้นใดเพราะว่า แถวใบตองนี่ก็ยังบ่ทันออกเบิด ยังบ่ทันออกเบิดเลยพี่น้อง กดตรวจก่อน เสียงคนมาแล้วพี่น้อง คนมาแล้วพี่น้อง บ่ได้เอากระตาพี่น้องเป็นถุงพลาสติกมามื้อนี้ อืม อืมพี่น้อง โอ้งามแฮงงามแฮง ที่เฮ็ดเป็นตอเป็นเป็นอะไรเนาะเป็นหลักควายอันนี้พี่น้อง เป็นหลักควายเป็นหลักควายเลย เพราะว่า เฮาก็สิบ่สะแฮงปานใดเพราะว่า เฮามาลำอีกก็ได้ อืม เสียงมันหักอยู่พื้นลูกเพาะแล้วพี่น้อง นี่ ปึ้งงามๆเลย เห็นดอกนี่ก่อนหมู่นี่พี่น้องนี่ โอ้บ่ขึ้นพี่น้อง เสียงคนมาเสียงคนมาพี่น้อง เสียงคนมาแล้ว อืม สุดเหยียดเลย มันสิมีจักดอกเลยพี่น้องเอ้ยออกเท่านี้บ่ เคลียร์มันก่อน เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เสียงคนก็ไกลมากไกลมาพี่น้องเอ้ย งัดขึ้นมาพี่น้อง ยังจุ่มๆน้อยๆเลย หักไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มันหักกับพ้น ยังหลายอยู่ดอกอยู่อยู่พื้นดินพี่น้องเอ้ย นี่ โปะแล้วพี่น้องเอ้ย อืม งามแห้งอะไร หักไปเป็นหลาวเลย เสียมเอาเขี่ยหักไปเลย มีจักดอกแน่นี่พี่น้อง เคยมาเก็บนะบอลนี่ก็เลยจื่อไว้ ปีนี้มันเลยออก มาจอบหลายเทื่ออะไรกับบ่เห็นพี่น้องเอ้ย อืม ปาดตัวพี่น้อง มันยังออกบ่หลาย มื้ออื่นมันก็ยังสิมี ออกน้ำลางหลายอยู่ดอกพี่น้อง ยังอยู่พื้นดินเลย มีแต่ดอกงามๆ อืม ตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้หมู่หนึ่งว่าหลายเติบเลยเนาะมีแต่จูมทั้งนั้น หมู่บ่ใหญ่ปานใด
มาเที่ยงคอยกัน
เนาะ
สบายดีได้อจ้าพี่น้องพอกันอีกแล้วอยู่ป่าพี่น้อง
จะดอกงามๆของเฮาก็ได้ซ้ำกันนี่แหละ
เพื่อดินแกะฉันก็เบิ่งดู อุ้ยนั่นแม่นอีหลีเหี่ยวลูก
ใส่ กระตายน้อยจะน่ะเต็มเลย
เต็มแล้วจ้ะพี่น้อง
นี่ดอกมันพี่น้อง เห็ดโพดโพเขาพายลงมาแต่ป่านะคนละตาคนละตา
แม่นบ่
อืม
ป้าด
ใช่ อืม
เขาบูรตาพุ่น
อืม
นั่นเห็ดออกลายลี อืมเราก็ได้หมู่หนึ่งได้ใส่
ถึงโน่นนี่แหละมันออกบ่ทันหลายนะ
อืม ป้าด
อืม ได้หลายอยู่แล้วมาเอานำเจ้านะ
เขาก็ได้พระสงฆ์
อืม เจ้าเป็นคนเห็น เราก็หาคือกัน
เราก็หาคือกันเขาก็หาคือกันเราก็เห็นเขาก็เห็นแล้ว ป้าดดาว
ใช่ อยู่ในหกแท้
ดาว
ดอกไปลุยอยู่
มันก็พอเสียงแล้วก็บ่เอาหยังเลย
โอ้งัดกันเลยพี่น้อง
โอเค เสียงใหม่ อุ้ยนั่น
นะ
อุ้ย
นั่นๆทางในนะ แมงวันกับเก็บเห็ดนี่คือมันคู่กันแท้บ่วะ
เอาสิว่าแล้ว กูไปแล้วมันยังมาเก็บอยู่บ่สิว่า เนี่ยที่กับเราจะเตะแกนเน็ต อุ้ยนั่นนี่นะ
กับไผกับเมียหรือกับผัว
ทุกคนทั้งนี้ เขาสองคนแล้วคนเดียวนะพี่น้อง โอ้ยว่ะ
ฮ้อนแฮงพี่น้องอะ
หาไปทางเทิงก็บ่มีจักดอกโอ้ยว่ะ ป้าดีดาว
เสียมบัดนี้แบบสะใจไปเลย
แม่น
คงเหงาคงเหงา
เอาหักน้อง
อืมพี่น้อง
เอาไปใช้ได้เลย ไม่ได้
แค่นั้น
เปิดไปดูค่ะ
อืม ใส่
ใกล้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 พี่น้องเบิ่ง งัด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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
น้อยๆหนึ่งรูปๆเอาให้พี่น้องเห็นดู เอาซะสิ่งถ่ายบาทเดียว พี่น้องเบิ่ง ปลาหัดถอนมาเป็นคูไปเลย
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์มา มีเขาพี่นะ อุ้ยอุ้ย
อ่ากำลังจูมกระบอกแกแบะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง แม่นบ่เนี่ย
เอาเอา พี่พี่คนก่อนพี่คน เอาข่อยคนเอาข่อยคนอุ้ยพี่พี่พี่ อ้าวนี่
ใช่
สะใจข่อยมากเลย มาแล้วเนาะ เมื่อไรเมื่อเลยได้พี่พี่พี่ เนี่ย ใช่ไม่ใช่เลย
ใช่
ออกแล้ว
อันนี้
แบบยินบ่
มันได้ป่ะเนี่ย
งัดงัดงัด งัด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  งัดทั้งงัด ป้า พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ปีนี้ออกลายโพดอุ้ยนั่นเด้ โอ้เห็ดหักจ่อยพี่น้องเลยนะนี่
ออกลายโพด
โอ้สีแดงแต่มันมัน พี่พี่พี่ เอาไปแล้วตัวโอ๊ตอ่ะ สิบวันเบิร์ดแต่เลยเนี่ยเราขอมาเลย นี่ พี่เอาตัวพี่ เอาตัวไหน ตัว
ทางใด
ใส่เสือค่ะ
ใส่ดอกมันนะ
อืม ดูเนาะมันนั่นได้ใส่เขาไปยัง
มันกรีด
อุ้ย อุ้ย
กวดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
พี่พี่ ปา ปา ตา คาคา เดี๋ยวปะคนจะเสียยาวเศร้าแล้ว
อืม หักกุกตัวพี่ มันหักเลยพี่น้อง เอาก่อนมันหัก
เก็บไปเก็บมากระตาเฮ็ดมาเสียนี่บ่คุ้มได้ดา
อือ
โอ้ย
ใช่
ป๊าด ม่วนแฮง กดไลค์รัวๆพี่น้องจ้า
อะไรนี่ อืม
อุ้ยเห็ดมันหักจับ ตัวสองดอกนี่เจ้า
ใส่ ไปเนาะ ปาด ปาด แม่นเบิดได้นี่พี่น้องเอ้ย งามๆพี่น้อง สุดยอดขนาดเลย ที่เคยเก็บมากับบ่สู้ปีนี้จักจักเถื่อ นี่เด้อนี่เด้อ
ไงเหยียบมัน
เห็นไหม
เหยียบมันจะบ่น่ะแหม่เลยนะ
เอาแน่ง่ายๆเลย
ทีนะดาว ให้ใครเล่นดู โอ้ย อ้าเถอะ หักกันเลยพี่น้อง หมูใหญ่เนาะ
อืม
อ้าหักที่สุดที่เคยเก็บมาเลย
อืม เก็บไว้เนี่ย มันหักบ่
อืม เสียมเลยเนาะ
อืมเสียมถือ
เสียมบาดนะ นี่ใครสิได้ ง่ายง่ายง่าย ง่าย งัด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  ปาดเถอะละ ปาดเถอะนี่นี่นี่ นี่
ใช่
พอพอ อืม โอ้โห
สุดๆไปเลย พี่ตกหมอกแท็กแม็ก
มันบอกโอ้ยเสียดายเลยเสียมซับมา
ใช่ อันนี้
ป๊าดพี่น้อง
หืม
พี่น้องมันดอกว่าไง เสียมือเด้อจะเหยียบมันไม่ยังเหยียบมันปุ๊บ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  เหยียบไม่ได้เหยียบมันเฮ้
เที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็จนค่ำสี่โมงครึ่งแล้ว
สี่โมงครึ่งแล้ว
ไปตั้งแต่เที่ยงพุ่นเจ้า เต็มตาตัวเก่าพี่น้องตัวเช้านี่เงาสะออนนี่เฮาน่ะ
เต็มตา
อืม
จะสิเก็บไว้
นี่ ป้าดอกใหญ่กว่าหมู่
อืม
รอบสองพี่น้อง
ทำนี่ก็ใหญ่อยู่รอบสองก็ใหญ่เลยนี่
รอบสองก็ได้พี่
เด้น้องน้ำเก็บแต่ตอนหยาดกันกับเรานะพี่น้องเอ้ย
อืม
อ้าถูกป่ะ
ข้อยอยากแกล้งแบบนี้ช่วงนี้แหละอืมเขาจิหยำคักกุดๆดี
เดี๋ยวสิแบ่งไว้แกงแล้วก็ มาเลย
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มารับชมลาแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อจ้าพี่น้องอันนี้เฮ็ดงามๆ <laughs> เดี๋ยวเวลาเตรียมเพียงหน้าเลย สิแบ่งเมื่อแน่แล้วก็สิแบ่งไว้กินแน่